สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูไก่ลูกผสมของผมนะและก็มาฟังเสียงว่าจะขังดีหรือเปล่านะครับเกูจอบไปหลุ่ยไกูตกไกม้งไก่กูนะนะั่นเละกูไปรลอนของสัวฮะาหลุ่ยอ่าสัวกัวโปรยองนะเชนในในดือในตือรงกูถอปา à, uh, comment thủ cụ tao này hey, hãy uh, so, pe à nó sai nó cụ cụ còn được mang từ xưa nó sẽ tụt cái nó mỏ tụ tôi tụ nhau sắp về họ ít giờ tụ nó này tôi sắp về cụ cụ cho giống có này ta chỉ tụ mà nhận được cụ mà cụ sai tiền nhiều có giống thế nó Hãy làm cho kênh Ghiền cây nó cu à giờ cây mò thế này cây mò cây mò nhập khoa sọc cua xuống đấy thế này u tàu cuốn chạy khác ít phải là nồng là sai hay nhiều qua lịch chả nữa giờ nên nhặt cua pa nhặt cho tàu tì cho thế nào bên bên sai ปลายยาวๆนะครับว่า,าจะขันยังไงนะครับเสียงขันยังไงนะไก่ตัวนี้ก็ยังเป็นไก่หนุ่มนะครับกํากลังหักคึกนะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกผสมนะเดี๋ยวเราดูกันปลายยาวๆเลยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กับผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไก่ผสมไหมไม่รู้ว่าเสียงจะขานดีหรือไม่ดีนะครับถ้าดีก็ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับในดินเหนียวเรา้อนเนีย่ย้าเป็นตัวถุนจะเชืออ่อตัวถุนะ่